อืมอร่อย
เดี๋ยวจะมี สงกรานต์นะเปลี่ยนคนใหม่เลย เราโหลดออกคลิปเบิร์ดละมือนี่
เออเปลี่ยนไทยวะ
ฮะ
กูมีคลิปเยอะมากเลยวันเนี้ย
อืมเราเปลี่ยนชีวิตไปไง
นี่ไงของแท้เออของแท้ไหลต่อตอนตอนนี้ตอนนี้กี่โมงตีห้าครึ่งเอ้ย
เออ เออ
อ้าวไปทางไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
บอกหูกันแล้วปล่อย
โทษ เออโบโบแม่ตรงนี้เลย
ฮะ
ไม่ไม่ได้เลี้ยวนี่ใช่ไหม
โอ้โหจะช่วยไหน
อิสภาพสอง
หันหันหันมา
ปลูกเบี้ยไปกินของแล้วเนี่ย นี่แหละแบบบรรยากาศดีมากแบบว่านั่งสามล้อ เย็นเนาะ
เย็นจนหนาว
เออเย็นมาก
มาอีกบักโดดมาแล้ว ผมมาแล้วครับ มาท่านรู้คือ
เย็นมาก
นี่ก็ปง
เนี่ยฮะ
ไปป้องกันโต๊ะความ
ใช่ใช่
ตัวทีตัวที
เมา มีคนเมา
นี่ตัวทีตัวที
อยู่ของเขาเป็นวะ
อันนี้ตัวทีหมด
เพื่อนซิปคือของใครวะ
อันนี้ของมันนี่
อ๋อ เนี่ยนี่แบบ เนี่ยมาครับ นี่นี่ คือไหลกินตั้งแต่กี่โมงสี่ห้าทุ่ม
เออ
แล้วก็ไหลต่อไงไหลร้านสามร้านที่สามอ๋อ
จำไปเด้อ
ยาว